ครับสวัสดีครับ วันนี้เกษตรริมคลอง ก็จะมานำเสนอ การนำหอมบัวเลยจากบนดาดฟ้านะครับ จะเอาไปปลูกที่ริมคลองเหมือนเดิม เพราะที่ริมคลอง ตายหมดแล้วครับ เราก็จะมาเอาใหม่ โดยที่มาขอที่บนดาดฟ้านี้นะครับ บนดาดฟ้าก็ใช้กล่องโฟม ใช้กล่องโฟมใช้เข่ง แล้วก็ใช้ถุงปุ๋ยใช้ได้หมดเลยครับ เราก็จะมาถอน ของที่บนดาดฟ้า ได้เยอะได้เยอะครับ กอนี้ก็จะมีสักประมาณ 3 2 2 4 6 8 10 ต้น กอนี้ก็จะมามีประมาณสัก10 ต้นนะครับ เราก็พอที่จะไปเพาะแล้วนะครับ สำหรับเกษตรบนดาดฟ้าก็ ทำได้เหมือนกระริมคลองนะครับ โอเคเราได้ต้นพันธุ์ละวันนี้แค่นี้นะครับ